อะ
ไปสั่งให้เอา
สบายดี สบายดีท่านผู้ชม สบายดีป้าลุง
กินข้าวนำกันพี่น้อง
ทั้งข้าวทั้งส้ม
เบิดสองหน่วยเหรอ ฮอนทองว่า
กินข้าวอยู่เถียงนาน้อยพี่น้อง เพราะว่าลูกไภ้บ่ทันได้ขึ้นเฮือนเนาะ ได้มื้อแล้วเด้อพี่น้องเด้อ โพดโพสิได้ไปบอกคนสองลบสามลบ
อ้วนอีหลี
ได้มื้อแล้วบัดนี้นะ
อ้วนอีหลี
ผูกแขนแลงวันจันทร์ ไปขอนะวันอังคารเด้อท่านผู้ชม
สวัสดีป้าลุง
ถ้าบอกเบาฮีบใหม่เด้อ
จังได๋ก็ขอบคุณทุกท่าน ทุกๆคน ทุกๆกำลังใจเด้อ
บอกในคลิปแล้วนะ มาเด้อ ไผกัน
บ่ยากเนาะ ผู้อยู่ใกล้นะ
โอ้ มันเขาล้างมาหมดเนาะ บ่มีแนวกินให้กิน
พอดีแท็กว่าสิไปซื้องัวผู้ใดพี่น้อง บ่ได้ธรรมดา
จัดยิ่งใหญ่อลังการพี่น้องค่ะ
จัดยิ่งใหญ่อลังการ งัวแบบงัวสองโต งัวงัวเฒ่าบัดนี้
<laughs> เบาฮีบเว้ย เขาสิขางัวสองโตผู้ใดบ่ฮีบ
เพิ่นว่าแล้ว เพิ่นว่าคืออยู่ เพิ่นว่าไปเบิ่งเด้อ ไปกระเงือกเงือก
ไป ไปหาเจ้าไปเบิ่งนะ
ลูกพี่ฉันเจ้าแล้ว ของเขาว่า
ล่าสุดพอพี่น้อง ยืมเงินร่วม 2 ล้านแล้ว งานยังบ่ทอดใช้สามเบิด เบิด
ล่าสุดพี่น้อง เจ้สายแดกจัดยิ่งใหญ่อลังการงัวสองโต
อ้าว เขาเจ้าคือบ่เอาลงมาสู่
บ่ แสงเดือนอีกครึ่งวง
แสงดาว
ว่าแสงเดือนมันก็เดือนแจ้ง แต่ว่าเฮ้ย ของมื้อนี้เนาะ
แสงบ่แล้ว มันอันนั้นแหละ ค่ำหนึ่งแล้วมันสิแจ้งบ่
โอ้ย มันขึ้นไวแล้วมันแฮม
ยังน่ะคือสิมัน
มาไกลกิน
ยังอยู่แล้วว่าสิตั้งให้
มาโลด อยากกินได้เบิดบ่
มันน่ะมื้อแฮม มันก็เดือนแจ้ง มันก็แสงเดือนน่ะแล้วเอ้ย เอาครึ่งหนึ่งเลยแสงเดือนน่ะ มันขึ้นไวอยู่
เสียงตู้แล้วมันแหบมันแตก
โอ้ย ตู้บักไก่หั่นน่ะ
สิจัดยิ่งใหญ่ว่าซั่นพี่น้อง บ่ได้แท็กสิลบงัวพุ่นน่ะ ขนาดงานผูกแขนนั่นน้อยเด้น่ะ
งานแต่งงัวหาโต
งานแต่งงัวหาโต
เทพพรไซมาตั้งจึกเลย
น้อยมีไส้มาตั้งจึกโลด หลาน้อยมีไส้เด้ ไปขายทำบักแวผู้เฮ้ย
อย่ามาเฮ้ย
หลาน้อยมีไส้มาขายเบียร์เอง
งัวหาโตในของพอดีเลยนะ
มีเป็นคนเก็บกระป๋องเลยเนาะ ในใจมา
กินแม่เจ้า
เอาวงอื่นมากะ เขาเจ้าบ่ให้เก็บกระป๋องมันเด้พี่น้อง บ่คือกันวงหลาน้อยมีไส้เขาเจ้าให้เก็บกระป๋อง
ไป
กิน
ให้เอาใส่ลง
แกงเล็กอะไรลูกเอ้ย
เอาป้อนลงขู่นะเฮ้ยจานนะ โอ้ยกะสัวไปให้มันกัว มันนั่ง มันได้ลูกกระตากับดอกกุหลาบแล้วมันเสียไปให้พ่อมัน
ให้พ่อกับแม่ก็แล้ว
สวัสดี
ที่ โอ้บางนี่คือเอาในหูดังครับ
กำแมนพวมยายแปรอีหลีนะเว้ย
สั้นดังบ่
อืม
เอาไปลำอีกกำแมนพวมยายแปรยายแปรบอกว่า
บ่แม่นของยายแป้หักยายแป้นะว่าบ่ถึงมือ
ยายแปรนะว่าบ่ถือมือซื่อๆ
เออ
แต่ว่าวันพุธ
เออ
อะไรวะเป็นวันข้าน มือสามคำ
จะคำกันแน่มึงเนาะ
มันนี่นะ
มื้อนี้
เลือดคำ
11 มื้อนี้นะ
11เฮ้ยเจ้าไปย่อ
11
ไปย่อเทียงเขาน่ะ
เฮือน
ย่อเทียงลุงห่างนะ 11
เจ้าไปย่อเทียงลุงหัก
ก็คือว่าเพียงก็10
ใช้เสียง
11
เก้า
ลุงห่างกะว่า ไปย่อเทียงมือ 11
มึงบอกว่าแล้วหมู ติ
ฮะ
มันจึงหลอกอยู่
หมูนี่
11
ตัวนี้เด้หมูอ่ะ
หมู
หมูแล้วกู
วันค้านมันนี่เนาะ
ทำหมูแล้วกูจะกิน
หมู สมหมู
นั่นหมูคันงัวตัวหนึ่งนั่นตัวเบอร์ใส่ตอก
เปี้ยงชมมูน แม่ประกายชื่อตลาด โลหนึ่งในช่องเถื่อ
แล้วเจียว
ไม่ต้องยังบักลายนะ บ่ได้ไปจักเถื่อ
ไม่ต้องยังบอกว่าก็ไปซื้อหมูมาแล้วใช่ไหม
เนื้อมือแรกจะไปเบิ่ง งัว เขาบอกดูคึกขาวหรือไหม
เสื้อขาวจากหนา
มันจับดอก
อย่างเฉพาะตัวนี้
ไม่งั้นก็เป็นยังเนาะ แล้วมันเละงานตัวนั้นบริเวณ
ซื้อเปลืองเงินไปอีก
ทำมือขาวมันจากไง มัน
มันก็บ่ใหญ่แหละซ้ำนะ
หามาทำหน่อยมันน้อย
โอ้ยเจ้ากะเอาจงไว้ขาหนึ่งไว้ให้เห็ดสม
ถ้าใหญ่มันบ่ใหญ่หรอกบ่ทำละนะ
เอาเชื่อมาชุบ
บ่ถึง 5,000
อืม เอาเชื่อมาชุบว่าก็เกิดนะจ๊ะ
บ้ากินเพิ่นอยู่ จะไปเยี่ยมทางใดพี่ใหญ่
แซ่บอยู่ <coughs> ไปปรุงใหม่บ่
หน้าตัวนี้เด้
อืมบ่ได้กิน
อะไรวะ
มองเป็นยังตะแตน
กับพุทธศิลป์เขาจะ ใช้ก่อน
หนักเลย
มันไม่
มีแต่ไปอย่างเมื่อเหรียญไฮโลกับบ่ได้เมื่อ
หนัก
เอามากินน่ะแม่น่ะนะคือว่าเอามาเลย
คือไปเอาใหม่ด้วยนะมันจุกินแล้วจังเกาะเขาจุ
มันบอกแวะไปเอาโลด
น่ะกูเกาะเนี่ยก็ใช่น่ะเก็บขอดำได้ไหม
น้ำเย็น น้ำเย็นอยู่เพื่อนกูแวะไปเอา
เก็บแล้วเอาเขาลิ้นฉากมันจังเย็นไว้
เห็นแต่งาน
ห่อแล้วหน้ามันจนบ่เย็น
เห็นแต่งานหมู่พี่น้องมางานเจ้าของกันยาก
มาปิ่นคือกันบ่
ยากสุด
ว่าเอางานจะคล้องลบหน้าลบหลังอยู่
ตามเถื่อไป
ผู้เดียวบอกช้ามเถื่อยังบ่ฮอดมือ
โหดพี่น้องเลย
เช็ดเขียวได้บัด
ความตื่นเต้นของเจ๊ชายพี่น้องเอ้ย
สองสามรบบ่ จะเป็นวินพี่น้องเลย
ขายหน้าพูดมันบ่
ฮะอีใบทางว่าอาม่าเขาไม่มีเงินแต่งลูกไผ่มา
อืม
มาเพียงกูหนังอ่ะ
ต่อกันนะ
เอาซะ
มันพอแล้ว
เอาสบายเอ้ย350,000
วันนี้เรื่องงานทำเช็ดหา
มาจากเขา
หาเซนซะ
ความอิจฉาแล้ว
เฮียผูกกับเจ๊ทอน
บ่แล้วว่าบ่มันเอาบ่ได้เด้350,000นะ
โอ้ยบัดสิว่าเราบ่เอาบ่ทำเช็ดหา
แต่งเมียขายหน้า
ว่าอันบ่มีเฮ็ดได้ขายแล้ว
จะบอกจุกยังค้างเนาะ
อันนี้อ่ะ
บ่แล้วว่าพื้นทำเช็ดหาสิว่าเราบ่เอาว่ามันติดหน้าเรา
แกไปแปะทางครับ
มึงอย่านะฮัม มันบอกกินทำบ้าง
เดี๋ยว เดี๋ยวมันแปะทางนะข้างหลัง
บอกกินข้าวทำบ้าง
คือบริษัทยังไง
เฮ็ดแถวเด้
กินข้าวกันเด้อจะไปกินยังกันเด้อมาแล้วเจ็บท้องได้
ด่านะ
หืม
ก๋วยเตี๋ยวกูกินก่อนเผา
กูเฮ็ดเพชรจะ
อันนั้นก็บ่ใช่
ถัง
มาพิษแล้ว
หอมเปรี้ยวบักลายอยู่
ข้าวคั่ว ใส่หัวผักบัวเด้อ
ใครเกิดข่อยได้แห้งน้อยแห้งขาดลงคืนก็ยังเสียเองเกิดขาด
เกิดแม่
ได้คู่นะ
เขาได้คู่
ตัวซบนะในคันไดนะอีร้อยบ่ใส่จะเอาหาที่นั่งมึง
สดเสย
ลุกนะ
ตัวมันซบเกือบตุบมันเนี่ยคู่น้อยๆ
เกลียดกันอะไรเกิดขาด
ตัวลงมาน่ะ
ลบเนี่ยก้อนน้ำมาคืน
ข้าวจะไป
อันนี้ก็แล้วก็แต่กระดูก
ข้าว
เก็บข้าวไว้
มัน จีมันเทวดาบีกินเบิด
เช้า
พกทางกันน่ะบ่ได้ยัง
ดำซื้อใช่ไหม
ได้มันกินไดโนเสาร์ ไปว่ากระป๋อมมันเทียงเด้อ
เออมันจะคนบัด
ใช่
ปากไก่
บ่เห็นมีสมอยเนาะ
บ่ยิบเห็นนั่งอยู่คบพรมม่วงโห
มันทะเล
เออเราอยู่เทิง
มันหอนแห้ง
ไก
ไอ้หนวดเราเอามากระโพดออกไปให้ ออกเนื้อ
มันบ่มีหมองอยู่ก็อยู่เทิงนะ
อืม
อยู่เทิงมันห่มม่วง
ผมไม่ได้ครับ
เฮ็ดแถวเด้
มาปะ
ไป
ไม่
ไปจะกินจนได้แกงไก่เหรอ ยังหาอยู่
เชียงแกงแกงแกงไก่
อืม
แม่
ที่หลอดหูป้ามันซื้อมาตั้งแต่
อย่าบอกไปเที่ยงแล้วอีน่ามันหากินเมื่อวานนี่
ของว่าเรามือแรงวะ
เออ
มันจะคือแกงเล็ก
ผมเรียกหมดแล้วตอนนั้นนะ
พวกยังยังเหมาะป่ะฮะ
มีปกติ
ยังเอาบ่
บ่บ่น่ะ
โอ้ยมีแต่คนมึงเลยเนี่ย
เมื่อคืนเนี่ยอุ่นผัดบเบิ้ง
โอ้ อืม
คือจะพากันบ้าไปหุ้มตอนได้สักใคร
ทำแล้ว
แดดบดซะก่อน
โอ้ยหาโมงจังเมื่อ
นี่
เมื่อแล้วของฉันอะก็
แดดนะ
สิมาคำบ่ผม
หาโมงเมื่อกับ6 โมงกว่า7 โมงก็เหาะก็มันจะเมื่อทางนี้เมื่อทางนี้
ทางใหญ่
ให้ง่ายไปแล้วลูก
อืม
คอย
ใส่หมวกกันน็อกแล้วกินยัง
คอยคือ คอยไปคอยมา
โอ้ยรถจีนเขาบ่เอาหรอก
ปกติเขาบ่ให้ขี่รถ บ่ให้ไปให้มาเลย
อีแน่นได้เขาบอกให้มันมึงนี่
มันขล่ำเลย
จังเกินอะไรเนาะ จับคันได้กระตาย
คอยไปคอยมา
ยังแต่ซาเล็กยังลบ
มันบ่ปกติเลยนะกูมึงนี่นะเว้ย
ว่าปกติเก่า เขาบอกขี่รถขี่ล่างขี่รถขี่เรือ
มันสิเป็นหยังเด้ครับหอยครับขี่มันสิเป็นหยังก็มีผู้ขับให้
บ่เห็นบอกกัน มันว่าผูกแขนก็โทรหากันเลยสำบายกูมึงนี่นะ
อยู่เพื่อน
มึงสิอยู่ไส
ยังจะตะกี้
อยู่อเมริกาโทรได้เนาะ
โทรได้
โทรหามาร้อนพี่น้องจนหมอว่าโอ้ว่าซั่น
นี่แน่
มึงร้ายมึงเอามันแน่เนี่ย
ทางโอ้ยแล้ว
มึงเอามันแน่
เนี่ยนะ
ตาลายน้ำพึ่งอะไรเนี่ยซั่น
มันก็ในห้องนี้ ทำแบบนี้
เอาจริงๆคือเยื่อนไปอีกพี่น้องเนาะ เป็นวันอังคารมื้อสู่คอพี่น้องจ้า
บ่มือเว้ากันน่ะประมาณไล่เบิ่งมันไปวันศีล
เออ
ไม่เท่าไหร่ให้พังอยู่ว่ามันเป็นมันซินที่หมาสิเป็นหยังจะหอปิ้ง
ศีลก็คันศีลเจ็ดคันว่าแปดค่ำเก้าค่ำก็ บ่เป็นหยังดอก
โรงเรียนตะแลงอยู่หรอ
อันนี้ก็ศีลเพ่งศีลใหญ่
เรียนตะแลงบ่
บ่ไป
บ่ไป
บ้าบ้าอย่าเฮียนขาดโรงเรียน
มื้อเช้านี้อาจารย์
ว่านนี่ก็ขาดเลย
บ่ไปบ่เหรอ
มื้อเช้านี้อาจารย์ยังบ่มา
ตอนแรกกันนะเฮียนบ่ไปเนาะ
ใครจะกินข้าวเจ้า
มีหม้อแล้วเนี่ยจะร้อยพ่อเนี่ย
กินจนสิยาแหละเนาะ
มันมีชอบมันมีเขาแล้วมัน
มีหม้อแล้วนะเฉพาะนะ
น้ำเผาน้ำมันทอกน้ำมันนะ
ว่านหมดมั่วต้มท้องสุด
ได้ยินพ่อใหญ่อะ
โอ้เราใช้น้ำยัง
บ้านนะบอกว่า มีพ่อมีหลายทีม
อ่ะ
ดึงมาบ่
บุญบ้านนะบอก
อืมบ่ได้พอดบ่ลูก
มันที่ 12
อย่างเฮียนกับพ่อนแต่กระเพศยิ่งกับพ่อน
แต่ได้จะสิบ่พอด
อย่างมันเหรอ
เราบริพอร์ตเขาบริเลือกเอา
อืม
คนบ้า
ดีแล้วครับบ่เดือดเอาเนาะ พ่อนเขาหมู่เขาเอาเขาน้ำทับ
ได้ยิน
นี่แต่เขาเอา พ่อที่สว่างกับบริพอร์ตค่ะ
ได้ยินนะ พ่อใหญ่บ้านนะบอกประกาศจ้ะ
กับบริพอร์ตแล้วบน
บริพัตรหลักแดดน่ะดีแล้วลูกเอ้ย
อืม เกิดกับบ่จะใช่
ที่งัวยังบอกพี่น้องแล้ว
หัวหอหรือบ่
กินยาอะไรได้ อาบน้ำที่เผา
กินงูหอพี่น้อง
กินงัวเบาด้าไปเลี้ยง
เขาเห็ดเครื่องกระซ้ำแล้วกันเขาก็ตักปั้นกันยงยิงยงยิง
เลี้ยงบ้าน
เออ ตักมันกันบ่
แม่ตัวนี้แม่ตัวเจ้าให้เขาเอามาให้
กูจับกินกูห่อ
พี่นางนะแม่ตัวนี้
อืม
กินงัวเบาด้าไป
กระตุบไปเลยกระตุบ
มันเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยม
ถ้ามึงบ่ทายกันผู้ชายมึง
เลี้ยงบ้านอันนี้นะ แล้วสำเร็จสิ้น
เขาบัวได้บัดนี้เนาะ
ที่เขาบวชเจ้าละบาท
บวชมือมือ
มื้ออื่น
แม่ตัวนี้
กูถามว่ามื้ออื่น
เอาบ่วงให้
ว่า
มันจะบ่เลือกไปมื้ออื่น
มันบ่ท่านมันบ่ไปแล้วมาแทกอีกแล้ว
แม่ เขาก็อยากใส่อยู่ค่ะแม่แล้วหรอก
เอาแค่เอาเมียน
เอา ไปพัดเอา
มันก็บ่ ไปลำที่แขกแล้วเนาะที่เขาวัดเลย
มาแล้ว นี่จะคนแมวบ่เนี่ย
บ่ได้ไปก็บอกเขาผูกแขนอยู่นี้
บอก บอกให้ไปแหว่บอกแล้วกันบัด
เอาไปละอันนี้ล่างเพิ่มหน่อย
น้องสายจะไปบ่
ไปบ่ไปกับบ่ทนและบอกเฮ้ยห่อในเทิงเนาะ
บอก
11 นาทีแล้วแม่
บอกผู้อยู่เพื่อนจ้า
ได้
บอกเขาอยู่เพื่อนบอกเลยเฮ้ยเราบอกเลย เราว่าเราบอกเขาอยู่เพื่อน
บ่จะไปย่อมือ
อืม ผูกแขนลาน
ได้
เอา
น้อง
อัน
ผูกแขนหลานได้บ่
เด้อวะ
จัวดาวเอ้ยบ่ จัวเข็มเอ้ย
เห็นน้อง
ได้
เห็นก็ยังเป็นได้
อ่ะบอก
ร้านคือในซุป
ไปบอกเขาผู้อยู่เพื่อนจ้า
เราว่าแล้วเป็นบอกเขาอยู่เพื่อนลูก
มาไปบอกบักเนื้อพุ่นล่ะเฮ้ย
อืม เนื้อกับแม่เลยเนาะ
มาผูกแขนหลานชายแล้วเฮ้ย
ถ้าแม่ มาบริบทมันไปน้ำแล้ว
อืม
หมอก็อยากเห็นมันแล้วเห็นมันวิทย์
คันมัน
เต้าไอ้นั้นย่ำที่ไอ้กี้จะมานอนเทียงหน้าแล้วมาเห็นแต่เป็นเงาแต่พึ่ง
เรื่อง
เลยถึงมานอนน้ำเขาวะ
ก็มีคำลา
พ่อบ่อยู่คำมาแล้วมาขึ้นมาพี่โรดนะบ่อยู่
เราเห็นอันนี้จะ
พอจะค
หมอบิน
ย่านอันย่านเราไปเห็นให้เห็นย่านเราเห็นให้ย่านย่านอันให้ขึ้นมาอยู่น้ำลูกน้ำเมีย
ำกองพรมาอยู่แคมเทียงบัดนี้มันกองพรนะกระดูก
หมอบินเองก็พูดอยู่กับเล่าเหรอ
เห็นผาปีตาแล้วมันจะ
ของน้
บินก็ไปขอเมียเหรอหน้ากับคายเหรอ
เออแม่นอะไรอย่าง
แรกแล้วก็คายเลย
ให้เอา
เอื้อยมัน25,000แต่ไปขอเมียว่าน
เด้เขาก็มีประวัติแต่นะ เขาก็มีประวัติเลย อันหน้าก็มีอ่ะ
ลาเลยพี่น้องเอ้ยว่าพื้นชาวบ้านต่อก่อน